ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูชนินทร์กันอีก คลิปหนึ่งนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องการ ทำ ระบบ นะครับ ท่อพักลม สำหรับเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในขวดพลาสติกนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อตอนคลิปก่อนๆนะครับว่าที่บ้านครูชนินนี้มีขวด น้ำอัดลม ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร จำนวนมากนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอะครับ เพราะว่าที่บ้านนั้นคุณแม่ขาย น้ำอัดลมอยู่ ขวดก็ทิ้งเกลื่อนกลาด ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเรานำมาดัดแปลง เอามาเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ก็น่าจะ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ มีงบน้อยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่จำกัดนะครับ ซึ่งระบบ ท่อพักลม ในขวดพลาสติกนี้ เราจะไม่ใช้ หัวทรายนะครับ เพราะว่าเราใช้ปั๊มขนาดเล็ก นะครับ ถ้าหากใส่หัวทรายไปด้วย จะไม่สามารถ แบ่งนะครับ หัวออกได้ถึง สิบสาม ขวด นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น ปั๊มปกตินะครับ ราคา หนึ่งร้อยเศษๆ กับจำนวนเพียงแค่สามวัตต์นั้น ต่อได้เต็มที่ถ้าไม่ใช้ท่อพักก็ได้ประมาณแค่สอง สองหัวทรายหรือสามหัวทรายนะครับ แต่อันนี้สามารถต่อได้ถึง สิบสาม หัวนะครับ แต่ไม่ใช้หัวทรายนะครับ ใช้เพียงแค่ สายยาง นะครับ แย่ลงไปแต่ละขวดเท่านั้นนะครับ ก็เหมาะกับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงที่ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ แต่ไม่ควรเกิน สาม นิ้วนะครับ ก็สามารถเป็นที่พักกุ้งได้ ในระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับนำขวด พลาสติกนะครับ มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็ นำขวดเป๊ปซี่ขนาดเล็กนะครับ มาตัด เอาเฉพาะตรง ปากขวดนะครับ แล้วก็นำ หัวแรงนะครับ เจาะรูที่ขวด ต้นแบบหรือขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร แล้วก็นำ ปากของขวดเป๊ปซี่ขนาดเล็กเสียบเข้าไปครับ เพื่อเป็นที่สำหรับหยอดอาหารนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ครับ กรีด ด้านบนของขวด ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับสำหรับเอากุ้งใส่หรือหากกุ้งโตก็ สามารถเอาออกทางนี้ได้ นะครับ ก็เตรียมนะครับทำไปประมาณสัก สิบสาม ขวดนะครับ สิบสาม ขวด จากนั้นก็หาท่อ พี วี ซี ขนาด สี่ หุ่นนะครับ โดยมีฝาครอบหัวท้ายนะครับ แล้วก็ใช้นะครับสว่าน ผมใช้สว่านแบบ ขนาดเล็กนะครับ ใช้หาหัวสว่านให้มันขนาดเท่ากับ วาล์วปรับลมครับ ก็เจาะนะครับให้ได้ประมาณ สิบถึงสิบสาม ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ใส่หัว นะครับ หัววาล์วปรับลมเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อสายเข้านะครับ ขวดนะครับ ส่วนขวดที่เราต่อสายเข้าไปก็ ด้านบนห่างจากปากขวดประมาณสัก สองนิ้วครับ เราก็ใช้หัวแรงจี้นะครับ ให้ขนาดรูเท่ากับสายนะครับ สายจะได้ไม่เลื่อนหล่นลงไปนะครับ ก็เสียบสายเข้ากับขวด จากนั้นก็เอาน้ำนะครับใส่ขวด แล้วก็สามารถนำกุ้งลงไปปล่อยขวดละหนึ่งตัวนะครับ เลี้ยงได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่มีงบน้อย หรือว่าเป็นผู้ที่สำหรับ ฝึกหัดเลี้ยงนะครับ โดยยังไม่ต้องไปลงทุนที่มัน นะครับ ใช้เงินจำนวนสูงนะครับ เห็นบางท่านใช้ กระมังลูกใหญ่ บางท่านก็ใช้ ถังนะครับ ขนาดใหญ่ลูกละร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ ใช้สิบลูกนะครับ ก็เท่าไหร่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เราลองมาทดลองนะครับ ซึ่งการลอกคราบก็เป็นปกติครับ นะครับ รู้สึกว่าจะโตไวด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครแย่งอาหาร และพื้นที่มันจำกัดโยนอาหารไป เขาก็ เห็นอาหารแล้วก็กินได้หมด แต่บางทีเนี่ยกุ้งตัวเล็ก แต่ถ้าเราไปใส่พื้นที่กว้างๆ เหมือนจะเป็นการดีครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว บางทีกุ้งไม่เห็นอาหารที่เราโยนไป ประมาณสักวันสองวันอาหารก็จะขึ้นราครับ ทำให้กุ้ง ตายได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีตัวอย่างให้ชมนะครับ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ ขอบคุณครับที่เสียสละเวลารับชมคลิปนี้นะครับ ครั้งหน้าหากมีอะไรดีๆ ครูชนินก็จะมานำเสนอใหม่ ขอบคุณมากครับ